ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ดังไกลไปถึงรุ่นฟันน้ำนมแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนสะเทือนไปถึงวงการคุณครูนะครับ เมื่อถามนักเรียนเนี่ยว่านายกอุ๋งอิ๋งคือใคร ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า นายกอุ๋งอิ๋งคือหมอลำนะครับ เดี๋ยวอิมข่าวกระแสจะให้ทุกคนไปดูคลิปนี้นะครับ หลังจากคุณครูท่านหนึ่งครับทุกคนได้มีการสอบถามนักเรียนนะครับคำขวัญวันเด็กจากนายกรัฐมนตรีอุ๋งอิ๋งครับทุกคนปรากฏว่านักเรียนเนี่ยตอบว่าคืออุ๋งอิ๋งหมอลำนั่นเองครับ
รู้จัก
อ๋อรู้จักหมดเลยอุ๋งอิงคือใครลูก
หัวเรา
ฮะ
หมอลำ
อุ๋งอิงคือหมอลำ
ใช่
คำขวัญจากนายกอุ๋งอิงนะ อุ๋งอิงคือ
หมอลำรู้จัก
โอ้ย อ๋อรู้จักหมดเลยอุ๋งอิงคือใครลูก
หัวเรา
ฮะ
หมอลำ
อุ๋งอิงคือหมอลำ
ใช่
คำขวัญจากนายกอุ๋งอิงนะ อุ๋งอิงคือ
หมอล
โอ้ย
ได้ชมไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าว ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคลิปจากคุณครูใหม่โชติมาด้วยนะครับ ที่ได้มีการอัปเดตลงโซเชียลเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับยอดวิวเนี่ยพุ่งกระฉูดสุดๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้มีการส่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับมาให้อิ่มข่าวกระแสได้รับชมกันครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนโอ้โหมีแฟนคลับทุกรุ่นทุกวัยจริงๆนะครับแฟนคลับน้องครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กครับทุกคนวัยทำงานวัยเกษียณอายุครับทุกคนแล้วก็รุ่นคุณตาคุณยายเนี่ยมีหมดเลยจริงๆครับทุกคนทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับและหาตรงที่ถามว่านายกรัฐมนตรีคือใครนี่แหละนายกรัฐมนตรีคือหมอลำเอ็นดูแบบสุดๆครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยนำเสนอข่าวไปครับทุกคนเนาะก็มีคุณครูบางท่านที่ได้มีการนำนะครับทุกคนชีวิตเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไปสอนในวิชาเรียนครับซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นด้วยมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าทำเป็นละครหรือหนังเรื่องนึงเนี่ยได้เลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็อิ่มมองว่ามันเป็นวิชาปฏิบัติเนาะทุกคนเป็นวิชาปฏิบัติจริงๆสำหรับชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าน้องยอมทิ้งการเรียนนะครับมาเพื่อที่จะมาเป็นศิลปินครับทุกคนและน้องก็เผยว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยน้องก็อยากจะไปเรียนให้จบนั่นเองน้องก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้องนะครับทุกคนมีความกตัญญูแล้วก็อยากจะหาเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเองครับทุกคนนี่คือชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ฝ่าฟันมาหมดแล้วครับทุกคนถือว่าเอาไปเป็นวิชาเรียนได้เป็นอย่างดีเลยอิ่มเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจครับทุกคนให้กับน้องๆนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับทุกคนทุกวันนี้คำว่าอาชีพหมอลำนะครับเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วครับทุกคน ลองไปถามเด็กๆดูนะว่าตอนนี้อาชีพที่ในฝันเนี่ยอยากเป็นอะไรหลายคนตอบว่าอยากเป็นหมอลำอยากเป็นแดนเซอร์อยากเป็นหัวหน้าวงหมอลำ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับทุกคนถ้าเป็นในอุดมคติของเด็กสมัยก่อนเอายกตัวอย่างเลยอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็อยากจะเป็นครูเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลถูกไหมครับในในอุดมคติของเราแต่ทุกวันนี้คือโอ้โหเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนาะน้องมาจุดกระแสคำว่าหมอลำแล้วก็พังทลายคำว่าหมอลำเนี่ยไปได้ไกลมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศจริงๆแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับในขณะเดียวกันเนาะทุกคนอันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องๆเนาะคือช่วงนี้อุ๋งอิ๋งคือเป็นกระแสจริงๆแล้วก็เป็นไวรัลจริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วชื่ออุ๋งอิ๋งกับนายกเนี่ยครับทุกคนคือชื่อคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นไม่ไม่แปลกว่าทำไมน้องๆเนี่ยถึงได้มีการเอ่อนำเขาเรียกว่าอะไรนำชื่อตรงนี้ไปเรียกว่าเป็นหมอลำเนาะเพราะว่าคำว่าหมอลำอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือดังจริงๆแทรกซึมไปในทุกๆพื้นที่จริงๆนะครับถ้ามีข่าวกระแสเนาะคาดเดาไม่ผิดครับคือมีโอกาสได้เข้าไปส่องนะครับทางด้านแอปต่อต่อของอาจารย์ใหม่นี้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ได้มีการถ่ายคลิปนักเรียนแล้วก็ถามถึงความขวัญนายกในวันเด็กนี่แหละครับทุกคนแล้วก็ปรากฏว่าถามว่านายกเนี่ยคือใคร น้องๆก็ตอบว่าหมอลำครับทุกคนเนาะโอ้โหเอ็นดูมากๆเลยนะคือถ้าเราเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเราก็ปลื้มใจนะทุกคนที่น้องๆเด็กๆหนูๆคุณครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยคือรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีเลยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าน้องแทรกซึมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนจริงๆรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับอันไหนที่การันตีได้ว่าน้องเนี่ยถ้าทุกคนมีแฟนคลับแล้วก็มีฐานแฟนคลับเยอะวันที่น้องไปปรากฏตัวที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนต้องบอกว่า น้องๆนักเรียนครับทุกคนมารวมตัวกันที่รถตู้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็แห่กรี๊ดนะครับเพราะว่านั่นคือไอดอลของเขาครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะทุกคนก็สามารถเป็นไอดอลให้กับคนรุ่นใหม่ได้ครับอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าน้องๆเด็กๆนะครับทุกคนกล้าที่จะออกมาเผชิญโลกแล้วก็กล้าที่จะออกมาต่อสู้เพื่อครอบครัวของตัวเองนะครับตามตลาดนัดเราก็จะเห็นนะครับว่ามีเด็กๆน้องๆเนี่ยออกมาร้องเพลงเปิดหมวกนะครับทุกคนเพื่อที่จะหาค่าเทอมใช้ความสามารถของตัวเองครับทุกคนเพื่อที่จะให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นไอดอลของเขาหลายๆคนที่พวกเราเห็นคือติดบางคนติดรูปอุ๋งอิ๋งไว้เลยที่กล่องเปิดหมวกนะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับครอบครัวของตัวเองนี่แหละครับทุกคนคือสิ่งที่ดีอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นครูของน้องๆหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่เป็นคนที่ชอบเสียงร้องเสียงรำนะครับวันนี้ก็โอ้โหเราได้เห็นบรรยากาศนี้แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณครูใหม่ชุติมานะครับทุกคนโชติมานะครับขออภัยนะครับทุกคนที่ได้มีการอัปเดตนะครับคลิปวิดีโอให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันเนาะซึ่งแบบว่าโอ้โหสะเทือนไปถึงวงการ คุณครูเลยทีเดียวนะครับทุกคนปังมากนะครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่านะครับทุกคนน้องๆเนี่ยก็จะมีพี่อุ๋งอิ๋งนี่แหละเป็นแรงบันดาลใจจริงๆครับทุกคนกับการใช้ชีวิตกับการดำเนินชีวิตการวางตัวการอยู่แบบพอเพียงอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะคือแทรกซึมแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนมากๆแล้วก็สมแล้วที่น้องได้รับนะครับทุกคนรางวัลคนดีศรีสังคมประจำจังหวัดศรีสะเกษเนาะแล้วก็ คนที่เป็นทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมนี่คือรางวัลที่น้องได้รับแล้วก็เป็นคนดีศรีสะเกษด้วยโอ้โหทุกคนเนาะปลื้มใจแทนจริงๆนะครับวันนี้ก็เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปนี้นะครับทุกคนมิมก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วบอกว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็คือแห่กันถล่มกันเยอะมากๆและคนแท็กอุ้มอิ้มข่าวกระแสเยอะมากๆก็ขอบคุณแฟนๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะที่ ได้มีการส่งนะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้มาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนได้รับทราบข้อมูลกันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆคือขออนุญาตคือไม่ทราบจริงๆว่าโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรเพราะว่าคุณครูไม่ได้ใส่รายละเอียดเอาไว้เนาะถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์มาได้แต่น่าจะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับทุกคนเพราะว่ามิมเห็นอาจารย์เขาเช็คอินเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรการโพสต์ลงโซเชียลนักเรียนอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นแบบกฎของแอปดังกล่าวนี้นะครับทุกคนอาจารย์เขาก็เลยไม่ได้แบบว่ามีการใส่ข้อความอะไรลงมานะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงของน้องๆนะครับก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับ
เพื่อน
อุ๋งอิ๋งคือหมอลำคำขวัญจากนายกอุ๋งอิ๋งนะ
ได้
อุ๋งอิ๋งคือ
หมอล
โอ้ยตายแล้ว
ำเพื่อน
อุ๋งอิ๋งคือหมอลำคำขวัญจากนายกอุ๋งอิ๋งนะ
ได้
อุ๋งอิ๋งคือ
หมอล
โอ้ยตายแล้ว
ำเพื่อน
อุ๋งอิ๋งคือหมอลำคำขวัญจากนายกอุ๋งอิ๋งนะ
ได้
อุ๋งอิ๋งคือ
หมอลำ
โอ้ยตายแล้ว